This is a picture.
This is a picture of my Billy.
My friend they
They is
เอา they
are
they ต้องใช้คู่กับ
เรียบร้อยครับ อันแรกผิด
ข้อหนึ่ง they are they is จบเลย
แง่แง่แง่ผิดซะแล้ว
They are very nice people.
On the right
On the right ข้อที่สอง
are are Johnny ผิดอีกแล้ว
ข้อที่สองตอบ
ตั้งทุกมัน
is ค่ะ ด้านขวามือก็คือจอห์นนี่ค่ะจอห์นนี่ต่อไป
He is American.
He is
He is eleven year old and very light.
and and he is American. He is eleven years old and very ข้อที่สาม
ถูกทั้ง ข้อเถอะขอร้องครับ
ไปไป
kind
ผิดอีกแล้ว
เขาใจดีอ่ะ เป็นคนใจดี ต่อไปข้อที่สี่เติมอะไรคะ he he likes ค่ะ
He different ผิดอีกแล้ว ผิดทุกข้อ
He like helping people เขาชอบช่วยเหลือ ทำไม like ถึงเติม s ด้วยอ่ะ
เพราะมีหลายคน
เกือบถูก ประธานคือ he คนเดียว เพราะฉะนั้น verb ที่ตามมาต้องเติม s ครับ
ว้าว
ใช่ไหม
Helping people.
ต่อค่ะ
On my left is Mike. He from Canada. He is twelve year old. He is a little bit kind.
โอเค
เรียบร้อยครับผิด
เสียงมาจากไหนนักหนานะเมื่อกี้เพื่อนอ่านมาสี่ประโยค ข้อที่ห้าให้ธีรชัดช่วยตอบหน่อยค่ะ ข้อที่ห้าเติมคำว่า
อ่าเติมกับ
เติมคำว่า
วัดสี่
อ๋อมอสซี่ มีเสียงแว่วๆช่วยตอบ ข้อห้ามอสซี่
ผิดอีกแล้ว
นี่เราไม่ติด
นี่เราไม่ติด
ไอ้ยาก่อสร้างทูกเหล่า
ด้านซ้ายคือไม้ เขาเป็นชาวแคนาดา อายุเท่าไหร่ไหมสิบสองค่ะ twelve years old. He is little bit little bit ก็คือนิดหน่อย little bit
ผมได้ถูกเต็ม
เป็นคนจู้จี้นิดหน่อยอ่าประโยคถัดไปค่ะ He sometimes พร้อมกัน he sometimes tell me to do things. Johnny and Mike are เพราะฉะนั้นข้อหกเติมอะไรคะ Different ค่ะถูกต้อง different
เย่ผิด
จานี่กับไม้เขาจะค่อนข้างต่างกันเนาะ
กูครับกูได้กินไรเลย
อ่าเอาใครถูกทั้งหกข้อ
โอ้
เอาปรบมือหน่อยพิมพ์พิถากับเพียค่ะอ๋อแล้วปัญญาด้วย
เออ โอ้โอ้ผมยกมือผิดผมผิดทุกข้อ
เอาตบมือลบใหม่ถ้างั้นลบคือไม่รู้จะลบยังไงก็ตบมือลบเนาะต่อไปอ่ะต่อไปเรากลับมาที่ Select Book ค่ะ Page number seven
Number เจ็ด
Number เจ็ด
ครูไม่สามารถดูนาฬิกาได้ตอนนี้กี่โมง
เดียว
ไม่ดูนาฬิกาใครจะ
ใส่เสื้อหนักอะบ้างวันนี้
บ่ายโมงสิบห้าโอเคยังมีเวลาเหลือเวลาอีกประมาณสิบนาที
กูครับโครงการของกูอีก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจอกันเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งมาดูที่ page number seven ค่ะ
ไอ้ยังไม่เรียนเล่นตายกันแน่เออเล่นตายกันแน่
เราพูดพร้อมกันเลยมาแรกได้เราพูด
เมื่อวานก็เล่นแล้วนะเดินเบ็ดอยู่สองรอบอยู่
โอ้
โอเค exercise five ค่ะแป๊บเดียวตรงนี้
อะไรอ่ะควายควาย
เขาให้เราอ่านอีเมลใครมีอีเมล address บ้าง
ไม่มีอีเมลอะไร
อีเมลก็คือ electronic mail จดหมายอิเล็กทรอนิกส์อีเมลอ่ะเนาะเราชอบสั่งอ่าให้อ่านจากอีเมลแล้วก็ตอบคำถามนะคะโอเคมาดูคำถามข้อที่หนึ่งคำถามคือ
อีเมล อีเมลอะไร
How old is
Linda
Linda?
How old is Linda อย่างเช่นคุณถาม พารากร
Eleven year old.
How old are you ถามถามพารากรไม่ต้องไม่ต้องไปดูข้อมูลไหนเลย How old are you
อายุ
ใช่ครับอายุเท่าไหร่ล่ะ
สิบสอง
สิบสองตอบว่ายังไงล่ะ
อะไรอะไร
twelve years old อันนี้กูถามของพารากรนะกูถามของพารากรแต่ตรงนี้เขาถามถึง How old is Linda Linda อายุเท่าไหร่
Eleven year old.
เอ อในเรื่องมีแล้วคำถามข้อที่สองค่ะ
What does he look like?
What does she look like ขีดเส้นใต้ look like ยังจำได้ไหม What does this mean
ลูกไร ไร
ลักษณะท่าทางเป็นยังไงเขาลักษณะเป็นยังไงล่ะอ่าเป็นคนเป็นคนสูง เป็นคนเตี้ย เป็นคนผมสีทองผมสีดำ
เป็นคนเป็นเป็นคนอวบครับ
อ่าคำตอบอยู่ในอีเมลแล้ว
ว้าวขึ้นกูปุ่น
เจอคำตอบยัง
เจอแล้วค่ะ
อ่าเจอแล้ว
I have
โอเค เวลาตอบอย่าตอบ I อย่าตอบ I เขาไม่ได้ถาม you ต้องตอบว่า she ใช่ไหมคะ
She has got brown hair
โอเค
and brown ear.
อ่ะพอ she ใช้คู่กับ have หรือ has she ใช้คู่กับ have หรือ has
แฮ
has นะคะ
แฮ
has นะ ข้อที่สามค่ะ
What
What is
is her
her nationality ยังจำได้ไหมตั้งแต่ป สี่ ป ห้า nationality ก็คือสัญชาติ
Is Thailand.
ไม่แลนด์ถ้าเป็นสัญชาติต้อง am Thai ไทยอย่างเดียวครับ
Is Japan.
ใช่
เออเขาเป็นคนสัญชาติอะไรครับ
ไม่แลนด์ครับไทยแลนด์
ดูในอีเมลสิ มี Japan
โอเคครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวออสเตรเลีย
อ่า
ออสเตรเลีย
she is Australian นะคะ Australian อ่า
ออสเตรเลีย
ได้คำ
And I like I
ต่อข้อที่สี่ is she friendly?
Six day Sydney.
Is she friendly?
Is
อ่านในเรื่องค่ะ ในอีเมลช่วยตอบครูหน่อยว่า
is friendly.
friendly ไหม
Really?
Friendly. Yes, I am.
Yes.
Yes, I am.
Yes, I am.
Yes, she.
Yes, she is ค่ะ ต้องตอบว่า yes, she is
เพราะเขาเป็นผู้หญิง
ถูกต้องเขาเป็นผู้หญิงอ่า
แล้วเห็นเขาเป็นกระเทย
ข้อที่ห้า ข้อที่ห้า Has she got any pets? Pet pet ใครมี pet บ้าง
ดอก
อ่า pet ก็คือสัตว์เลี้ยง
มีไดมอนด์ เขาเขาบอกว่าเขา
อ่ะ เขาหล่อนมีสัตว์เลี้ยงไหมอ่านในอีเมลดู
Yes.
มีก็เลยต้องตอบว่า
Yes.
Yes, she has ใช่ไหมคะ Yes, she has ข้อที่หกข้อที่หกใครช่วยอ่านครูได้บ้าง
ชีไล
อ่าแปลว่า
เอ่อเทนนิส and เบสบอล
เออ
เออเทนนิส and บาสเกตบอล
อ่านให้คำตอบคำถามเลย กีฬาที่ชอบ ตอบว่า
อ่ะ she play tennis and basketball.
She like ครับเขาชอบอ่า She like tennis and basketball อย่าลืม like ต้องเติม s ด้วย เริ่มทำได้เลยค่ะ เขียนเฉพาะคำถามกับคำตอบเรื่องไม่ต้อง อย่าลืมเขียน day date month ทุกครั้งที่ใช้สมุดนะคะ
เรื่อยๆมัน
ใช่ครับ Thursday เราต้องเขียนแบบฝึกหัดว่าเขาถามให้เราทำอะไร day date day date month นะคะ นี่เนาะแล้วก็เขียนหัวข้อว่า read the email and answer.
เขียนตรงนี้
Day date month ค่ะ day date วันเพราะว่า
ถ้าใครกินว่า
ครูครับเขียนข้อหนึ่งถึงหกแล้วก็เขียนตอบข้างล่างใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับทำในสมุดนะ
มาอีกไหม
ได้ไหม
เขียนตรงนี้แล้ว
ไม่ต้องเขียนเนื้อเรื่องค่ะ เขียนเฉพาะคำถามแล้วก็ตอบได้เลย
ไปได้บอก
อ่ะครูสอนศิลปะเราด้วยใช่ไหมอ่าห้องเรามีนักร้องเดี๋ยวภาคต่อไปศิลปะจะให้ร้องเพลง
พรุ่งนี้ศิลปะ
พรุ่งนี้เหรออ่าพรุ่งนี้
ไปไม่ ไปไม่เร็วเร็วจำไม่ได้ค่ะข้ามไปหน้าตลอดเลย แดงกระโดดน้ำได้ แม่โคตรโหดเลย เลยไม่
ไอ้ที่หยอกหยอกอย่าโกรธกันนะ เดี๋ยว ย้ายโรงเรียน อย่าคิดนะคะ
ไม่กูบนหยอกเขา
เตอร์อย่าเตอร์เตอร์กลับไปคิดใหม่แล้วเปลี่ยนใจได้นะเตอร์นะ
เด็กๆกระโดดน้ำตาย
เออเตอร์ไปบอกพ่อนะ
เพราะว่าครูฝนทำแรงเกินไป
เขาบอกว่าเขาคิดเยอะเองใช่
เขาคิดเยอะเองเขาบอกเราแล้ว
ใช่ไหม
ต้องย้ายนะ
คือถ้าเกิดคุณครู
แบงค์รักนะ
ถ้าเกิดคุณครูเห็นใครที่ที่เล่นแล้วคุณครูหยอกแล้วไม่เล่นด้วยคุณครูก็จะไม่หยอกหรอกนึกออกไหม
แบงค์เลิฟนะ
ครูฝนกี่หยอกว่า
เออ แต่ถ้าเกิดเออคุณครูเห็นโอ้น่ารักดีน่าเอ็นดู
ก็กี่หยอกเองก็
คุณครูหยอกอันนั้นแสดงว่าคุณครูยังรักเราอยู่
ก็
นะ
ครูฝนน่า
ร้องก็ร้อง
ให้
รักนะแต่โง่ครูฝนกี่หยอกอะไรนั่นแหละ
แบบนี้
ก็ร้องตอนเช้า
เขาร้อง
ร้องคือไม่อยากย้ายใช่ไหม
อยากย้าย ไม่ไม่ ไม่
แต่แต่
เรียกอะไร ก็ร้อง
แทนแทนที่จะพูดก็ดูดี
ก็ร้องก็ก็ร้องก็เสียใจที่คนหยอกเขา
ก็เสียใจ
น้อยใจน้อยใจนะไม่ใช่น้อยใจ พึงพึงเข้าใจไว้ว่าถ้าเกิดครูคุณคนไหนที่คุณครูไม่ค่อยไม่ค่อยจะคุยด้วยก็ พึงพึงเอ่อ
อย่าไปคุยมัน
ก็เสียความรู้สึก
ประเมินตัวเองดีทำไมเนาะหรือว่าคุณครูคุยแล้วเราพฤติกรรมยังไม่น่ารักเนี้ย แต่ถ้าเกิดหยอกหยอกเล่นเล่นก็เนาะ
อย่าดู
ยังรักกันอยู่ยังรักกันอยู่
ไป เพชรทำไมเพชรก็มีเอสตะบัว
ทำไมเพชรถึงมี S
ก็มีก็มีตัวเดียวนี่
อ๋อเพราะว่ามีหลาย อ๋อเวลาถามอ่ะเขาอาจจะเขาอาจจะคนถามไม่รู้ไงว่ามีกี่ตัว
อ๋อเนี่ยวอลเก็ต L I N
cat กับอะไร
อ้าว
ตัวเดียวไง
dog
อ๋อ dog and cat. What time is it? ยี่สิบห้าใช่ไหมโอเค
เลือก
อ่ะ อ่าตรงนี้นะคะ ถ้ายังไม่เสร็จก็เป็น homework นะ
ตบมือ
บ้านนะคะ
แล้วมีกูกับ
แม้ปิดทันทีเลย
กูกับไม่ต้องการบ้านก็ได้ ถ้ามันมีโครงการ
อ่ะถ้าเกิดเรามีเจอกันวันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาทำกัน
การต่อไม่ต้องเป็นการบ้านอีก
หรืออาจจะเป็นการบ้านก็ได้
ไม่ต้องการบ้าน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
บายบายครับ
อ่าโอเคครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยว
อ้าวบอกฉันค่ะ
กูลงยูทูบกูลงยูทูบ
เอาใหม่ครับเราคุยไม่ได้ยินเสียงหัวหน้าเลย
นายแบงค์เลยเดี๋ยวนะ
Sit down, please.
Please stand up.
See you next time. Bye bye.
ไป
<laughs>